สวัสดีเพื่อนๆนี่ก็ ปลูกผักไว้ใส่กระถางวันนี้ กระถางมีระบบน้ำควบคุมระบบน้ำได้นะครับ นี่ก็ได้ปลูกผักไปแล้ว แต่ว่าการเตรียมดินยังไม่100%นะครับวันนี้แต่ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ กระถางนี้ก็ปลูก ผักกาดกับ เปาะถั่วพูไปแล้วนะครับ กระถางนี้ก็ยังอีกซ่องกระถางก็ยังไม่ได้ปลูกซ่องกระถางนู้นกระถางนี้ปลูกแล้วก็ กระถางนี้ปลูกผักชีไปแล้วก็ออกแล้วนะครับ ปลูกผักชีกับผักบุ้งนะครับ คราวนี้ก็ลงวิดีโอเป็นข้อมูลนะครับว่าได้เริ่มต้นปลูกผักแล้วนะครับ คราวนี้ก็ไอ้เล่กล้วยตานีนะครับกล้วยตานีด่างแต่ว่าผมลุ้นมาตั้งแต่ใบแรกนะครับ ลุ้นมาตั้งแต่ใบแรกนี่ ก็ใบเล็กนี่ก็ขึ้นมา ก็ใบนี้ต้นขึ้นมาก็มีด่างนะครับแต่ว่าพอตอนนี้มันก็จางๆไปพอใบมันเขียวจัด ก็ตอนนี้ขึ้นมามาก นะครับขึ้นมามากก็แต่ว่า ไม่รู้มันจะจางไหมตอนใบเขียวเขียวแก้ม ก็รุ่นต่อไปนะครับ ก็รุ่นยาวๆตอนนี้ก็มีรุ่นอยู่นะครับ ก็นี้ก็กระถางปลูกชั้นแดงนะครับมีระบบน้ำ แต่ว่า ต้นไม้ยังไม่ไก่ถ้วยนะครับช่วงนี้ ก็เปิดก็มาเยี่ยมชมเพิ่มเติมนะครับเรื่องการผลิตกระถางปลูกผักในกระถาง คุณสมบัติพิเศษ20ก็ดีนะครับปลูกแล้วก็หมดไม่ขึ้นกินนะครับปลวกก็ไม่ทำลาย ก็ อ้อยตากได้มันป้องกันได้เม็ดนะครับให้ก็มาเลยเพิ่มเติมวิดีโอแต่เพลย์ลิสต์นะครับก็ เปิ่นตกใจก็กดติดตามนะครับกดติดตามเราเข้ามา ได้ผลงานรายละเอียดนะครับเรื่องก็ผลไม้นะครับ ปีนี้ก็ ควักเปือนบอกต่อๆกันไปนะครับเรื่องก็ผลไม้ คือบางที่เรามีต้นกวารังสักต้นสองต้นต้นจมโปต้นสองต้นก็ใช้เครื่องมือแต่ว่าสะดวก ก็คือผมได้แนะนำไว้แล้วนะครับ อยู่แต่เพลย์ลิสต์นะครับอะไรเพิ่มเติมนะครับ คุณไก่เดียวว่าผลไม้ได้มากว่า20ชนิดนะครับก็เปิดเข้ามาเลยนะครับนะก็กดติดตามนะครับ ก็คลิปนี้ตอนนี้นะครับนะสวัสดีครับ